ค่ะท่านผู้ชมคะพบกันในช่วง 15 นาทีสุดท้ายนะคะดิฉันดร.วรรธิดา สงขาวก็ยังอยู่กับอาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลอาจารย์อูวันนี้เรามาคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวถึงชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลลัคนาอยู่ตุลมโนราเนื้ออุ่นเมียพระสุทนได้ผัวมักจากพระพรากจากตนช้านานสุทนจึงได้พบกันนะคะก็เมื่อสักครู่ได้คุยกันถึงอิทธิพลของดาวตนุลักษ์หรือดาวพระศุกร์ไปแล้วนะคะแล้วก็ดาวพระเสาร์นะคะทายโทษทายทุกข์ให้ทายเสาร์พระเสาร์มีเรียกว่าน่าสนใจอีก อาจารย์ดาวันเชิญเลยค่ะ
ค่ะ เมื่อสักครู่ที่บอกไปว่าเสาเป็น5แก่ลัคนาเพราะฉะนั้นก็เป็นพินทุบาทในภพปุตตะนะคะเรื่องเกี่ยวเนื่องมาจากคันธุด้วยนะคะคนในครอบครัวด้วยนะคะซึ่งพระเสาร์เองนะคะจะยกย้ายออกค่ะอาจารย์
ค่ะ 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 ค่ะ
ในวันที่ 19 พฤษภาคม 2568 นะคะเรียกว่า ไม่เป็นพินทุบาทแล้วนะพระเสาร์ก็ยกเข้าภพที่
ค่ะ
6 ซึ่งดีกว่านะคะในเรื่องการลงทุนในเรื่องการจะทำอะไรเริ่มอะไรนะคะเรียกว่าจะทำได้ดีขึ้นอย่างแน่นอนในเรื่องบุตรหลานบริวารเองก็จะดีขึ้นด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่ว่าดาวพระเสาร์เนี่ยลีลาของพระเสาร์เนี่ยจะมีการโคจรถอยหลังอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะถอยหลังกลับเข้ามาที่ราศีกุมอีกครั้งในวันที่
ค่ะ ค่ะ
23 สิงหาคม 2568 นะคะแล้วกว่าจะยกออกจากภพที่
ค่ะ
5 นะคะ เรียกว่าไม่กลับมาอีกแล้วเนี่ย13 กุมภาพันธ์ 2569 นะเพราะฉะนั้นก็ยังไม่หมดไปนะคะเรียกว่าจะหยุดเป็นพินทุบาทชั่วคราวแล้วก็กลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ยกออกวันที่
ค่ะ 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 ค่ะ
13 กุมภาพันธ์ 2569 แต่ในเรื่องปุตตะก็ยังต้องระวังค่ะอาจารย์เพราะว่าเดี๋ยววันที่
ค่ะ ค่ะ
5 พฤษภาคม 2568 เดี๋ยวพระราหูเนี่ยก็ยกเข้ามาภพปุตตะอีกนะคะ
ค่ะ เรียกว่า จะเป็นช่วงๆเป็นระยะระยะ
ใช่ค่ะ
ให้ติดตามอยู่เรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
นะคะก็จะแจ้งเป็นระยะระยะอาจารย์เนาะนี่คืออิทธิพลของดาวพระเสาร์นะคะเราไปตอนที่ดาวพระราหูนะคะพระราหูเป็นเจ้าเรือนปุตตะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทายมัวเมาทายมัวทายเมาให้ทายพระราหูพระราหูเป็นดาวเรียกว่าทรงอิทธิพลอาจารย์เป็นดาวเกี่ยวกับให้โทษก็ มหัน
รุนแรง
มหัน
รวดเร็วค่ะ
ให้คุณก็อนันต์เพราะฉะนั้นดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวเกี่ยวกับสีเทาๆสี
มหันต์ ค่ะ
ตุ่นๆสีอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นไม่แน่นอนไม่ชัดเจนเป็นเงาเพราะฉะนั้นดาวพระ
ค่ะ
ราหูเนี่ยตอนนี้เป็นเจ้าเรือน ปุตตะภพที่5โคจรเป็นสถิตภพที่6เนี่ยอาจารย์ก็เรียกว่า อะไรคะอาจารย์
เรียกว่าราหูขันธพล
เพราะฉะนั้น
ราหูเป็น6ค่ะ
ค่ะยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะเพราะฉะนั้น ราหูนะคะ เรียกว่าลุ่มหลงมัวเมาให้ทายราหู
ค่ะ
นะราหูเนี่ยอยู่ภพไหนเรือนไหนกัดกินเรือนนั้น อยู่ภพที่6ก็กัดกินอรินะคะเพราะฉะนั้นจึงทำให้ได้ราหูขันธพล
ค่ะ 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 ค่ะ
นะศัตรูภัยพานวินาศสันติ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะมีศัตรูนะคะมีคนเข้ามาทำความวุ่นวายนะมีคนเข้ามาเรียกว่าเป็นอริกับท่าน
ค่ะ
ให้ท่านอยู่เฉยๆนะคะ
ค่ะ
แล้วศัตรูจะภัยพานวินาศสันติไปเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่เฉยๆไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงหรือไม่ต้องไปสร้างเรื่องนะคะให้เรียกว่าเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นมานะคะ
ค่ะ ค่ะ ให้ไม่สบายใจ
เพราะฉะนั้นเนี่ยราหูเป็น6ยังให้คุณกับคนลัคนาราศีตุลนะคะ
ค่ะ
เหตุเกิดจากปุตตะก็คือบริวารนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงปีนี้ปีหน้าเนี่ยวุ่นวายอยู่กับเรื่องบุตรบริวาร
ค่ะ ค่ะ
การลงทุนลูกน้องคนใต้บังคับบัญชา เหล่านี้เนี่ยอาจจะสร้างความวุ่นวายให้กับคนลัคนาราศีตุลจนถึงนะคะวันที่
วันที่
5 พฤษภาคม 2568
ค่ะ
ดาวพระราหูจะยกย้ายนะคะโคจรย้อนจักรไปที่ราศีกุมนะคะเป็นภพที่ 5 ราหูเป็น 5 แก่ลัคนานะคะ
ค่ะ
ก็ยังต้องระวังเรื่องบุตรอยู่นั่นเองค่ะอาจารย์นะคะ
ค่ะ ค่ะ เรียกว่าเรื่องบุตรนี่โดดเด่นในเรื่องที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะราหูนี่ไปอยู่ภพไหนเรือนไหนราหูคือตัวมอดสัตวาคอยกัดกินให้สูญสิ้นส่วนทั้งหลายเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังความเดือดร้อนความวุ่นวายเริ่มทำกิจกรรมใหม่ๆก็ไม่สมควร
ยังไม่ค่อยที่จะต้องดูด้วยค่ะว่าเป็นกิจการแบบไหน
ค่ะ
เพราะว่าพระราหูเป็น
อ่า
5 ไม่ได้เป็นพินทุบาท
ค่ะ
นะคะแต่ว่า เรียกว่าต้องระวังโดยดาวบาปเคราะห์นะคะราหูเป็นดาวลุ่มหลงมัวเมา
ค่ะ
ถ้าท่านคิดอยากจะทำกิจการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องแสงสีและเงาเรื่องวงการบันเทิงนะคะ
เรื่องนั้น
เรื่องเกี่ยวกับ พระราหูวงการพระราหูเนี่ยสามารถที่จะทำได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องระวังในเรื่องลูกน้องบริวาร
ค่ะ ค่ะ
จะสร้างความเดือดร้อนให้ด้วยเช่นกันนะคะบุตรหลานอาจจะดื้อนะคะอาจจะ
ใช่ ติดเกม
ใช่ค่ะจะไปในแนวนั้นนะคะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ระมัดระวังเกี่ยวกับลูกหลานเกี่ยวกับบริวาร
ค่ะ
ทำความเดือดร้อนให้ด้วย
ค่ะ
ทำความไม่สบายอกสบายใจให้ด้วย
ค่ะ
แล้วก็ ระมัดระวังก็จะเป็นสิ่งที่ดีอาจารย์เพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
หนักกลายเป็นเบาเบาแล้วก็จะไม่เกิด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ไม่เป็นพิทุบาทแต่ถ้าเป็นพระเสาร์ในลีลาจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือบุตรหลานอาจจะเรียกว่าดื้อเงียบเรื้อรังปวดหัวเครียดวิตกกังวล
ค่ะ นำเรื่องมาให้คิดมาก
คิดมากนะคะ
คิดมากแล้วก็กดดันเรียกว่ากดดันนะคะนี่คืออิทธิพลของดาวพระราหูนะคะพระราหูและอาจารย์เราเอาบาปพระเคราะห์ก่อนตอนนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พระดาวพระเคราะห์ดาวบาปพระเคราะห์อีกองค์พระองค์นี้ใช้ระยะเวลาโคจร1ราศี7ปีนะคะคือดาวพระมฤตยูเลขกลมๆ00เลข0อาจารย์
ค่ะ
ทายภัยอาเพศทายมฤตยูมฤตยูเนี่ยเป็นดาวอากาศธาตุนะคะแล้วก็เป็น ดาวที่เกี่ยวกับ สิ่งซ่อนเร้นสิ่งที่มองไม่เห็นผุบผลับจับพลันรุนแรงแล้วก็ คาดไม่ถึงอาจารย์เรียกว่าเข็มขัดสั้น เพราะฉะนั้นดาวพระมฤตยูเนี่ย
ค่ะ
เกี่ยวกับพวกผีปีศาจเทพารักษ์นางไม้อะไรต่างๆเนี่ยดาวพระราหูหมดเลยนวัตกรรมสิ่งใหม่ๆเพราะฉะนั้นดาวพระราหูท่านมีบ้านอยู่ที่ราศีกุมซึ่งเป็นภพปุตตะตอนนี้โคจรไปสถิตมรณะปุตตะมรณะจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะ ดาวมฤตยูเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเนี่ยปุตตะบุตรบริวารนะคะไปมรณะนะคะเพราะฉะนั้นมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องบุตรบริวารบุตรหลานรวมไปถึงสัตว์เลี้ยงด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่คนลัคนาราศีตุลเนี่ยบุตรหลานของท่านจะมีการเดินทางไปเรียกว่าไปเรียน
ค่ะ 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 ที่อื่น
ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรืออาจจะต้องมีเหตุให้แยกย้ายไปไกล
ค่ะ ค่ะ
นะคะจุดนี้เป็นจุดที่ดีนะคะต้องแสดงความยินดีกับคนลัคนาราศีตุลด้วยเพราะว่ามฤตยูเนี่ยเรียกว่าก่อนนี้เนี่ยเล็งลัคนามานาน
ค่ะ
คราวนี้นะคะมฤตยูเนี่ยนะคะโคจรไปภพมรณะแล้วเพราะฉะนั้นในเรื่องการ เปลี่ยนแปลงความกดดันต่างๆนะคะก็ดีขึ้นนะคะเพราะว่าดาวร้ายๆก็ไปอยู่ภพมรณะ
ค่ะ ค่ะ
แต่สิ่งที่ต้องระวังก็มีค่ะอาจารย์ในเรื่องสุขภาพ
ค่ะ
ความเป็นอยู่การย้ายถิ่นย้ายฐาน
ค่ะ
นะก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันฉับไวด้วยเช่นกันนะคะในเรื่องสุขภาพอาจจะมีการแอดมิดอาจจะมีโรคที่
ค่ะ
ลับๆนะคะโรคที่แอบปิดบังซ่อนเร้นอยู่นะอยู่ในมรณะนะคะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะในช่วงนี้นะคะอาจารย์
ค่ะ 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 ค่ะนี่คืออิทธิพลของดาวพระมฤตยูนะมฤตยูและ
อีกสักนิดหนึ่งค่ะอาจารย์
เอาเลยค่ะเลยค่ะ
ขณะนี้พระมฤตยูนะคะก็โคจรเรียกว่าไม่ปกตินะคะโคจรพักถอยหลังนะคะพักตั้งแต่วันที่
ค่ะ
26 กันยายนถึง 23 มกราคมและยังโคจรมนคติถึง 24 มีนาคมเพราะฉะนั้น ดาวร้ายเนี่ยก็อาจจะมีการ ชะลอตัวหรือเรื่องเก่าๆในเรื่องสุขภาพอาจจะกลับมาให้ท่านเห็นด้วยในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ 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 ก็เรียกว่าต้องระมัดระวังดูแลเป็นพิเศษนะคะเรียกว่าตอนนี้เช็คสุขภาพบ้างอะไรประมาณนี้อาจารย์ของบุตรหลานด้วย
ของบุตรหลานนะคะของตัวท่านเองด้วยนะคะในเรื่องมรณะก็จะเป็นในเรื่องมรดกพินัยกรรม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะอาจจะมีเรื่องเก่าๆย้อนกลับมาถอยหลังเนี่ยทบทวน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
นี่คืออิทธิพลของดาวพระมฤตยูเมื่อมฤตยูแล้วนะคะตอนนี้เราไปต่อ เมื่อกี้ดาวบาปพระเคราะห์ตอนนี้ไปต่อด้วยดาวศุภเคราะห์คือดาวพฤหัสบดีอาจารย์
ค่ะ
ดาวพฤหัสบดีเนี่ยทายปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัสบดีเป็นดาวประธานฝ่ายศุภเคราะห์เป็นดาวครูดาวนักกฎหมายดาวนักวิชาการดาวนักปราชญ์ราชบัณฑิตแล้วก็เป็นเทพแห่งเทวดาทั้งหลายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ท่านเป็นเจ้าเรือนสัจจะภพที่3
ค่ะ
สัจจะซึ่งแปลว่าอะไรคะอาจารย์
สัจจะสังคมเพื่อนฝูงพี่น้องคนใกล้ชิด
แล้วก็ยังเป็นอีกเจ้าเรือนอริภพที่6ตอนนี้โคจรประสถิตภพมรณะ
นะคะ ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าราศี ตุลลัคนาราศีตุลค่ะอาจารย์
ตุล สัตช้าไปมรณะแล้วก็เป็นดาวพฤหัสด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคนตุลนะคะปีนี้
ค่ะ ค่ะ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดพี่น้องนะคะไปตกมรณะอาจจะมีเรื่องความไม่เข้าอกไม่เข้าใจกันนะหรือมีคนรู้จักคนใกล้ชิดเนี่ยเจ็บป่วยไม่สบายรวมไปถึงญาติผู้ใหญ่ด้วยเพราะว่าดาวพระพฤหัสบดีเป็นตัวแทนของผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะเรียกว่าเป็นคนภายในบ้านเป็นผู้ใหญ่ภายในบ้านด้วยเป็นเจ้านายผู้ใหญ่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนตุลที่ยังทำงานประจำก็ต้องระมัดระวังนะคะอาจจะมีเหตุทะเลาะเบาะแว้งหรือไม่เข้าอกเข้าใจกันกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้หลักผู้ใหญ่ช่วงนี้อาจจะไม่เมตตาท่านเท่าที่ควร
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะโดยเฉพาะท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีเพราะว่าพฤหัสเป็น12แก่โทษค่ะพฤหัสเป็น8 แก่ลัคนาเขาเรียกว่าเป็นพินทุบาทวันเกิด
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้จะคิดจะทำอะไรจะ ลงทุนจัดการบริหารหรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่ควรเพราะว่าพฤหัสเป็น8แก่ลัคนาโดยเฉพาะผู้ที่เกิดวันพฤหัสดาวสติปัญญาดาวคุ้มโทษคุ้มภัยไปตกจุดเสีย
ค่ะ
นะคะก็ต้องระมัดระวังนะคะแล้วยังมาอีกหนึ่งเจ้าเรือนก็คือเจ้าเรือนอริไปมรณะมีทั้งดีและมีทั้งต้องระวังนะเพราะฉะนั้นศัตรูนะคะอาจจะทำอะไรท่านไม่ได้ในช่วงนี้แต่คนที่อุปถัมภ์ช่วยเหลือของท่านก็ช่วยอะไรท่านได้ไม่มากในช่วงนี้นะคะเพราะฉะนั้นให้คนลัคนาราศีตุลอดทนรออีกสักนิดนึงเท่านั้นนะคะอาจารย์
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ในวันที่ 13 พฤษภาคม 2568 ดวงชะตาชีวิตของท่านจะพลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
หน้ามือ
เป็นหลังมือ
เป็นหลังมือเลยนะคะเรียกว่าฟ้ามืดเป็นฟ้าสว่าง
เออ ค่ะ
ทันทีเลยนะคะ
ค่ะ
ดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าที่ภพ สุภะ
ค่ะ
ราศีมิถุนนะคะได้ธรรมเกณฑ์
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนลัคนาราศีตุลจะได้รับการอุปถัมภ์เมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่จากเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดเพื่อนฝูงที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันที่เคยไม่เข้าอกเข้าใจแยกย้ายเลิกรากันไป
ค่ะ ค่ะ
กลับมาดีกันกลับมาช่วยเหลืออุปถัมภ์กันกลับมาร่วมบุญร่วมกุศล
ค่ะ ค่ะ
บางท่านนี่ได้กลับมาเรียกว่าร่วม
ร่วมธรรมะด้วยกันร่วมทำบุญ
ทำบุญ ร่วมปฏิบัติธรรมด้วยกัน
ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน
ใช่ค่ะผู้ใหญ่นะคะในบ้านที่เคยเจ็บป่วยไม่สบาย
อืม ค่ะ
ก็จะกลับฟื้นคืนกลับมาแข็งแรงได้หมอที่ดีนะคะนั่นแหละค่ะอาจารย์วันที่
อืมใช่ ค่ะ
13 พฤษภาคม 2568 ดวงชะตาคนตุลพลิกฟื้นจากร้ายกลายดีอย่างแน่นอนแล้วก็ดีขึ้นไปอีกหลายๆปีด้วยนะคะ
ค่ะ อา ค่ะ นี่คืออิทธิพลของดาวพระฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวคุ้มโทษคุ้มภัยนะคะแต่ตอนนี้ดาวพฤหัสบดีนะเป็นพินทุบาทจันทร์กับชีวาชีวาคือพระฤหัสบดีนะคะจันทร์กับชีวาเป็น8เรียกว่าเป็นจุดเสียจุดช้ำจุดรั่วจุดหมองนะคะที่ต้องระมัดระวังณช่วงนี้หลังจากเดือนพฤษภาวันที่เท่าไหร่นะอาจารย์วันที่13 พฤษภา
ค่ะ 13 พฤษภาค
2568 ช่วงนั้นดวงท่าน
ค่ะ
จะมีดาวพฤหัสบดีคุ้มโทษคุ้มภัยได้เต็ม 100%
100% นะคะ
ค่ะ แต่ตอนนี้ต้องระมัดระวังความเสียหายจะเกิดขึ้นได้
ตอนนี้
กับผู้หลักผู้ใหญ่
ใช่ค่ะ ค่ะ
หรือว่ามีการ เกิดความขัดแย้ง
ค่ะ
ความไม่ลงรอย ขัดแข้งขัดขาได้หมดเลยอาจารย์ตอนนี้
ค่ะเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดพี่น้องนะคะ
ค่ะ
แล้วยังมีอีกนิดนึงค่ะอาจารย์ขณะนี้ดาวพฤหัสบดียังโคจรไม่ปกติด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าจะโคจรเดินหน้าตอนนี้โคจรถอยหลังอยู่
ค่ะ
นะ โคจรเดินหน้าในวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะคะเรียกว่าหลังวันวาเลนไทน์
ค่ะ ค่ะ
ก็จะดีขึ้น
เออ
อย่างแน่นอนนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าก็จะมีจุดที่ดีอีกนิดนึงค่ะอาจารย์
ค่ะ
ช่วงนี้นะคะ ดาวอาทิตย์เล็งกับดาวพฤหัสบดีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีผู้ใหญ่นะคะลับๆให้ความช่วยเหลือด้วยค่ะอาจารย์นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนี่คือจุดดีนะคะ แล้วก็สิ่งที่ต้องระมัดระวังตอนนี้ใจเย็นๆนะคะมีสติเข้าไว้สติมาปัญญาเกิดสติเตลิดก็จะเกิดปัญหาเพราะฉะนั้นมีสติเข้าไว้ช่วยได้ทุกเรื่องอาจารย์
ค่ะ
เราไปตอนที่ดาวพระอังคารอาจารย์พระอังคารเนี่ยอาจารย์ชอบมาก
ค่ะ ค่ะ
พระอังคารเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระภพที่2และก็เจ้าเรือนปัตตนิกภพที่7นะคะโคจรไปสถิตภพที่10เรียกว่าภพกรรมะทายคร่าขยันให้ทายพระอังคารตอนนี้พระอังคารเป็นไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ พระอังคารปีนี้ก็มีปัญหานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาจากเจ้าเรือนกระดุมพระและเจ้าเรือนปัตตนิ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้โคจรอยู่ที่ภพกัมมะ ก็ใช้เงิน
ค่ะ
ไปลงทุนในเรื่องงาน
ค่ะ
นะคะ อังคารมาตรฐานเป็นนิจ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่ายังไม่งอกเงยเท่าที่ควร
ค่ะ
แล้วก็พระอังคารเนี่ยโคจรไม่ปกติ
ค่ะ
เรียกว่ามนนะคะ มนคติตั้งแต่วันที่
ค่ะ
20 กันยายนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพักองศานะคะ
ค่ะ
วันที่ 8 ธันวาคม เรียกว่าการเงินเนี่ยถูกใช้จ่ายมาก
ค่ะ ค่ะ
นะคะอาจารย์ แล้วก็ในเรื่องคู่ครองคู่ส่วนผู้ร่วมงานนะคะ ก็ เรียกว่าขอความช่วยเหลือจากท่านเหน็ดเหนื่อยเรื่องงานด้วยค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการเงินเกี่ยวกับเรื่องการงานให้ดีนะคะมีสติเข้าไว้ทุกเมื่ออาจารย์เวลาหมดแล้วก็หมดเวลาเสียดายจังเลยนะคะวันนี้นะคะพวกเราทั้งสองอาจารย์ดารอนงามศรีโรจนกุลอาจารย์อูและก็ตัวดิฉันเองดร.วรรธิดาสงขาวขอขอบคุณทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสารภูมิและก็ทีมงานทุกๆท่านนะคะขอกราบคุณท่านอาจารย์ดร.พินยงเจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติที่โอกาสแก่พวกเราทั้งสองได้มาทำหน้าที่ในวันนี้นะคะและก็เหนือสิ่งอื่นใดก็ขอขอบคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนี้ทุกท่านนะคะท่านใดติดตามรายการนี้ขอโชคดีมีความสุขหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยร่ำรวยเฮงเฮงพบกันใหม่เสาร์อาทิตย์หน้าวันนี้พวกเราทั้งสองขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะ